สำหรับชุดวิชานี้นะคะ เป็นชุดวิชาธรรมชาติและพัฒนาการของผู้สูงอายุค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหน่วยที่ 5 ค่ะ สุขภาพจิตของผู้สูงอายุ นักศึกษาหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะพูดได้ว่าสุขภาพจิตมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิดค่ะ ดังนั้นในหน่วยนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่าสุขภาพจิตมีความสำคัญอย่างไรต่อการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุ ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าเป็นวัยที่เปลี่ยนผ่านจากการเป็นผู้ที่มีพละกำลัง มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหว เข้าสู่การเป็นวัยที่มีความเสื่อมถอยนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะดำเนินการได้ช้าลง ใช้ชีวิตได้ช้าลง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ย่อมเป็นปัจจัยที่จะมีผลต่อสุขภาพจิตของผู้สูงอายุค่ะ สำหรับเค้าโครงเนื้อหานะคะ เราแบ่งเป็น2ตอนค่ะ ตอนที่ 5.1 นะคะ จะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุค่ะ และตอนที่ 5.2 จะเป็นแนวทางการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ในตอนที่ 5.1 นะคะ ความรู้ทั่วไปเราจะมีเรื่องย่อยๆค่ะ 3 เรื่อง เรื่องแรกนะคะ เรื่องที่ 5.1.1 เราจะพูดถึงความหมายแนวคิดพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพจิตของผู้สูงอายุค่ะ ในเรื่องที่ 5.1.2 เราจะพูดคุยกันถึงการรู้เท่าทันสุขภาพจิตของผู้สูงอายุค่ะ และในเรื่องสุดท้ายของตอนที่ 5.1 นะคะ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องสภาพปัญหาและปัจจัยเสี่ยงที่มีต่อสุขภาพจิตของผู้สูงอายุค่ะ สำหรับความหมายของสุขภาพจิตนะคะ สุขภาพจิตเป็นการแสดงออกซึ่งสภาพที่ดีของจิตใจที่มีผลต่อความสามารถในการควบคุมนะคะ หรือรับมือของบุคคลนะคะ การรับมือในที่นี้หมายความว่าบุคคลสามารถที่จะรับมือต่อเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เช่นความเครียด ความคับข้องหมองใจ หรือความขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตนเองได้นะคะ ทั้งนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงทางปัจจัยทั้งภายนอกหรือภาวะจิตใจของผู้สูงอายุเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ผู้ที่มีสุขภาพจิตดีเนี่ยจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับบริบทสังคม บริบทแวดล้อมได้อย่างมีความสุข และมีความพึงพอใจต่อสภาพชีวิตของตนเองค่ะ สำหรับแนวคิดการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพจิตของผู้สูงอายุนะคะ องค์ประกอบสำคัญของสุขภาพจิตเราอาจจะ แบ่งได้เป็นภาพโดยภาพรวมนะคะ ได้2ลักษณะคือองค์ประกอบภายในและองค์ประกอบภายนอกค่ะ องค์ประกอบภายในเช่นสภาพจิตใจของผู้สูงอายุนะคะ คุณภาพจิตใจต่างๆ พวกนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะขององค์ประกอบภายในจากตัวผู้สูงอายุ ซึ่งจะแสดงออกผ่านการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพนะคะ มีความเข้าใจตัวเองนะคะ เข้าใจสังคม แล้วก็สามารถที่จะจัดการความเครียดหรือสภาพที่ไม่พึงประสงค์ทางอารมณ์บางประการได้ค่ะ ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการให้การสนับสนุนทางด้าน การดำเนินชีวิตจากสมาชิกในครอบครัวนะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่อง การส่งเสริมทางชุมชนหรือสังคมนะคะ ทั้งนี้แนวคิดหลักๆของสุขภาพจิตเนี่ยอาจจะมองได้ว่าสุขภาพจิตมีความสำคัญโดยตรงค่ะมีความสัมพันธ์และก็สำคัญมากๆโดยตรงต่อสุขภาพกายนะคะ และไม่สามารถจะแบ่งแยกจากกันได้ซึ่งดังนั้นซึ่งหมายถึง สุขภาพจิตเนี่ยจะมีความสำคัญต่อการแสดงพฤติกรรมของบุคคลค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคะสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยมาจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะมันจะเกิดขึ้นจากอะไรคะหนึ่งก็เกิดขึ้นจากความเสื่อมถอยของร่างกายค่ะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และจิตใจค่ะ ดังนั้นความเข้าใจต่อการพัฒนาการทางด้านการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพจิตของผู้สูงอายุจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นในการที่เราต้องให้ความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจนะคะทั้งในฐานะที่เราเป็นสมาชิกในครอบครัวหรือไม่เราก็ เป็นการเตรียมความพร้อมตัวเองค่ะสู่การเป็นผู้สูงอายุ ในโอกาสหน้านะคะในภายภาคหน้านะคะดังนั้นความเข้าใจต่อการพัฒนาการทางการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพจิตเนี่ยอาจจะพิจารณาได้จากสองประการนะคะก็คือ ต้องดำเนินการเพื่อเข้าใจให้เกิด สำหรับความเข้าใจต่อพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพจิตของผู้สูงอายุนะคะดำเนินการเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนค่ะในขณะเดียวกันก็เป็นการดูแลสุขภาพกายให้แข็งแรงสุขภาพใจให้เข้มแข็งเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะใช้ชีวิตได้นะคะอย่างลำพังแต่มีความสุขใจค่ะ จากนั้นนะคะผู้สูงอายุอาจจะเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อสามารถจะใช้ชีวิตได้อยู่ ได้ด้วยตนเองตามลำพังนะคะสามารถมีความสุขกับตนเองได้มีความสุขกับชุมชนรอบตัวได้ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุอาจจะสร้างทัศนคติเชิงบวกและพฤติกรรมสูงวัยเชิงสร้างสรรค์นะคะตรงนี้จะเป็นการสร้างเสน่ห์บางประการนะคะสำหรับผู้สูงอายุในการที่จะ ทำให้ลูกหลานนะคะอยากจะใกล้ชิดนะคะแล้วก็มีการ เรียนรู้ร่วมกันระหว่างช่วงวัยนะคะต่อมาค่ะเป็นการสร้างให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีลักษณะที่เป็นพฤติพลังค่ะ สำหรับการรู้เท่าทันสุขภาพจิตของผู้สูงอายุนะคะอาจจะครอบคลุมทั้ง2ประเด็นนะคะในส่วนแรกนะคะเป็นลักษณะของผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตที่ดีซึ่งจะแสดงออกผ่านการนับถือตนเองการเห็นคุณค่าในตนเองนะคะจะสะท้อนผ่านจากความรู้สึกต่างๆเช่นรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่านะคะการมีความคิดที่ดีแล้วก็ชื่นชมเข้าใจต่อชีวิตแล้วก็เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีสำหรับลูกหลานได้ด้วยค่ะ ประการถัดมานะคะจะเป็นสภาวะความเครียดในผู้สูงอายุค่ะเราจะสังเกตได้นะคะว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เครียดเนี่ย จะมี ข้อบ่งชี้บางประการค่ะที่จะแสดงออกให้เราเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์และเช่นนะคะ ความมั่นคงทางอารมณ์นะคะที่แสดงออก ผ่านทาง เช่นความหงุดหงิดนะคะความรู้สึกไม่พอใจความรู้สึกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น สภาวะความเครียดที่แสดงออกผ่านทางด้านอารมณ์นะคะในขณะเดียวกันค่ะภาวะทางกายก็แสดงออก มา ภาวะความเครียดนะคะก็สามารถที่จะแสดงออกมาทางร่างกายได้ค่ะเช่นการที่ผิวหนังแห้งนะคะก็จะเป็นลักษณะหนึ่งที่เป็นข้อบ่งชี้บางประการนะคะ สำหรับข้อบ่งชี้บางประการเกี่ยวกับสภาวะเครียดของผู้สูงอายุในการเข้าสังคมเช่นการแยกตัวออกจากสังคมนะคะการไม่อยากจะพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะจากเดิมที่เคยพูดคุยกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางประการค่ะและประเด็นสุดท้ายนะคะสภาวะความเครียดอาจจะแสดงผ่านการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเรารู้เท่าทันสุขภาพจิตของผู้สูงอายุแล้วเราจะมีวิธีการค่ะวิธีการดังกล่าวก็คือวิธีการจัดการความเครียดนะคะก็ได้แก่การปรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะการทำความเข้าใจต่อปัญหานะคะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องให้คนในครอบครัวค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการพูดคุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้คืออะไรและเรามีวิธีการที่จะแก้ไขอย่างไรค่ะ ต่อมานะคะผู้สูงอายุอาจจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดและมุมมองบางประการค่ะเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะก็เป็นลักษณะของการเปิดใจค่ะให้ผู้ใกล้ชิดนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาเพื่อการอยู่ร่วมกันค่ะสุดท้ายนะคะเป็นการฝึกความ สุดท้ายนะคะเป็นการฝึกคลายเครียดด้วยวิธีการทางจิตวิทยาค่ะเช่นการฝึกนับลมหายใจนะคะการฝึกสมาธิต่างๆพวกนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการที่น่าสนใจในการที่จะนำมาใช้ในการจัดการกับความเครียดค่ะ สำหรับการรู้เท่าทันสุขภาพจิตในประเด็นถัดมานะคะเป็นการกำหนดแนวทางการปฏิบัติทั้งในลักษณะการดำเนินงานและการป้องกันค่ะในประการแรกนะคะการป้องกันปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยอาจจะแบ่งได้2ระดับค่ะระดับแรกเป็นการป้องกันทางสังคมและจิตใจหมายความว่าอาจจะมีการสังเกตนะคะว่าผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในขณะเดียวกันก็อาจจะสร้างระบบในการให้คำปรึกษาสำหรับผู้สูงอายุค่ะส่วนระดับที่2นะคะจะเป็นการป้องกันทางจิตเวชค่ะอันนี้ก็จะค่อนข้างลึกลงไปหน่อยนะคะว่าการสังเกตเนี่ยทำให้เห็นว่าผู้สูงอายุมีอาการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ามีข้อเปลี่ยนแปลงบางประการจากเดิมที่เคยใช้ชีวิต ปกติสุขหรือเปล่าหรือมี ข้อบ่งชี้อะไรบ้างที่บ่งบอกว่าผู้สูงอายุกำลังประสบกับปัญหาด้านสุขภาพจิตค่ะ การกำหนดแนวทางต่อมานะคะเป็นการสังเกตนะคะเพื่อทำความเข้าใจต่อปัญหาแล้วก็ลดโอกาสในการเกิดปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องอาศัยความใกล้ชิดจากสมาชิกในครอบครัวและผู้ที่ใกล้ชิดของผู้สูงอายุค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีโดยการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจความใส่ใจกันเรื่องบางเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เราสามารถที่จะใส่ใจผู้สูงอายุแล้วก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านเป็นคนสำคัญนะคะท่านมีความสำคัญกับคนในครอบครัวนะคะแล้วก็เราจะร่วมกันค้นหาและทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ การรู้เท่าทันต่อมานะคะก็คือ การรู้เท่าทันสุขภาพจิตผู้สูงอายุในประเด็นถัดมานะคะก็เป็นการสร้างความตระหนักในการเชื่อมโยงความรู้สู่การปฏิบัติค่ะเพราะการรู้เท่าทันเนี่ยจะเป็นการนำความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆนำไปใช้ได้ในสถานการณ์จริงนะคะเช่นเรามีทัศนคติที่ดีในการดูแลสังคมจิตใจของผู้สูงอายุนะคะการเลือกที่จะสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ การเลือกที่จะสื่อสารอย่างสร้างสรรค์นะคะเป็นการสื่อสารระหว่างกันเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีค่ะ และเป็นการสร้างสรรค์และปรับทัศนคติที่มีต่อตนเองนะคะของผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการฝึกสร้างทัศนคติเชิงบวกผู้สูงอายุค่ะ สำหรับสภาพปัญหาของผู้สูงอายุที่มีต่อสุขภาพจิตนะคะการแรกก็คือสภาพปัญหาเนี่ยมีที่มาหรือสาเหตุมาจากสิ่งแวดล้อมภายในคำว่าสิ่งแวดล้อมภายในก็อาจจะเกิดขึ้นจากตัวผู้สูงอายุเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และก็พฤติกรรมนะคะ ในประเด็นถัดมาค่ะเป็นสภาพปัญหาที่มีสาเหตุมาจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะเช่นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะจากเดิมผู้สูงอายุเคยที่จะเป็นผู้ที่ทำงานนะคะมีรายได้ประจำเมื่อ เกษียณอายุลงหรือไม่ได้ทำงานแล้วรายได้อาจจะหายไปนะคะอาจจะมีลักษณะของการพึ่งพาลูกหลานมากขึ้นก็ย่อมจะกระทบต่อความรู้สึกในการภาคภูมิใจในตัวเองหรือการเห็นคุณค่าในตนเองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดการกระตุ้นมากเกินไปเช่นแสงหรือเสียงที่มัน แสงหรือเสียงที่ดังก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้มีผลต่อสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุได้ค่ะ สำหรับปัจจัยเสี่ยงนะคะที่มีผลต่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตก็คือการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะเป็นลักษณะของพฤติกรรมที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะแสดงออกผ่านการใช้ชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเช่นอาจจะนอนมากขึ้นหรือไม่ค่อยนอนนะคะ หรืออาจจะแสดงผ่านความผิดปกติทางอารมณ์นะคะและก็การผิดปกติทางด้านร่างกายค่ะ สำหรับในตอนที่ 5.2 นะคะ แนวทางการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุ เราก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เป็นเรื่องย่อยๆ 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะก็จะเป็น แนวโน้มปัญหาและก็การเตรียมความพร้อมทางสุขภาพจิตของผู้สูงอายุในบริบทสังคมผู้สูงอายุนะคะ ส่วนเรื่องที่ 5.2.2 จะเป็นวิธีการแนวทางการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่ 5.2.3 จะเป็นกรณีตัวอย่างกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีสำหรับผู้สูงอายุจากประเทศต่างๆค่ะ สำหรับการเตรียมความพร้อมนะคะ เกี่ยวกับการรองรับการเป็นผู้สูงอายุเนี่ยแนวโน้มและปัญหาในการเตรียมความพร้อมทางสุขภาพจิตของผู้สูงอายุในบริบทสังคมปัจจุบันเนี่ย อาจจะดำเนินการได้อย่างนี้นะคะ ประการแรกเป็นการเตรียมการในรูปแบบของนโยบายเพื่อรองรับผู้สูงอายุค่ะ การที่2เป็นการเตรียมการในระดับความพร้อมเชิงระบบ ซึ่งจะครอบคลุมการดำเนินงานของภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องในลักษณะของการประสานความร่วมมือกันนะคะ เช่น การดำเนินงานด้านสุขภาพอนามัย การพัฒนาระบบข้อมูลผู้สูงอายุ ตรงนี้ค่ะ การพัฒนาระบบข้อมูลผู้สูงอายุเนี่ยจะช่วยได้อย่างมากนะคะ ในการที่จะจำแนกผู้สูงอายุตามความต้องการความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มความสามารถและบทบาทขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นในการดูแลคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะอยู่ใกล้ชิดกับชุมชนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหากับผู้สูงอายุหรือผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือ ก็จะสามารถเข้าช่วยเหลือและก็ให้การพัฒนาผู้สูงอายุได้อย่างเท่าทันค่ะ ต่อมาค่ะเป็นการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเพื่อรองรับสังคมสูงวัย ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการใช้ เทคโนโลยีหรือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เข้ามานะคะ เพื่อรองรับกับ ความต้องการแล้วก็ลักษณะของผู้สูงอายุที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ การเตรียมการในลำดับถัดมานะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับผู้สูงอายุในด้านสุขภาพจิตค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ที่ต้องดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจผู้สูงอายุอย่างมากนะคะ ในการที่จะให้ความใกล้ชิด แล้วก็ช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะ สำหรับในเรื่องที่ 5.2.2 นะคะ วิธีการและแนวทางการจัดกิจกรรม วิธีการและการจัดกิจกรรมเนี่ยอาจจะดำเนินไปในลักษณะของแนวคิดของจิราโกจีนะคะ ซึ่งเป็นศาสตร์หนึ่งในการที่นำมาใช้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุค่ะ ดังนั้นการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ จึงควรกำหนดเป้าหมายเพื่อจัดเตรียมทักษะและก็แหล่งทรัพยากรที่สำคัญ เพื่อทำให้ผู้สูงอายุมีอิสระในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็คำนึงถึงผลลัพธ์ในการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุค่ะ โดยวิธีการจัดกิจกรรมนะคะ หรือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยควรมีความหลากหลาย แล้วก็มีความยืดหยุ่นในวิธีการค่ะ การดำเนินกิจกรรมของผู้เรียนนะคะ ประการถัดมาค่ะการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้สอนและผู้ดำเนินกิจกรรมอาจจะต้องดำเนินการในลักษณะของการให้ความสนใจเข้าใจในพัฒนาการแล้วก็ข้อจำกัดของผู้สูงอายุจะพยายามจัดบรรยากาศให้เป็นไปในลักษณะของความอบอุ่นสามารถจะพูดคุยกันได้นะคะเป็นไปในลักษณะของการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับวิธีการและแนวทางนะคะลักษณะแนวทางการดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความสุขและมีสุขภาพจิตที่ดีเราดำเนินการในลักษณะสองลักษณะค่ะลักษณะแรกเป็นการให้การศึกษานะคะก็เป็นลักษณะของการให้บริการข้อมูลข่าวสารที่สำคัญต่อการเรียนรู้ค่ะแล้วก็เป็นการให้บริการทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบต่างๆค่ะ ในลักษณะที่2นะคะเป็นการส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพหรือการฝึกอาชีพที่เหมาะสมค่ะเช่นเพื่อการประกอบอาชีพแล้วก็เพื่อการพัฒนาตนเองในการที่จะฝึกอาชีพค่ะ แนวทางถัดมานะคะเป็นการพัฒนาตนเองและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มคุณค่าของผู้สูงอายุทำให้ผู้สูงอายุเกิดความภาคภูมิใจในตนเองในการที่จะพัฒนาตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุรายอื่นๆในชุมชนและสังคมค่ะ สำหรับกรณีตัวอย่างนะคะในกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดีสำหรับผู้สูงอายุจากกลุ่มประเทศต่างๆนะคะเช่นในประเทศญี่ปุ่นค่ะจะมีตัวอย่างที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนการอำนวยความสะดวกทางการเรียนรู้นะคะมีการกำหนดไว้ในกฎหมายการศึกษาเพื่อสังคมการดำเนินงานต่างๆจะดำเนินงานผ่านศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหรือโคมกันนะคะซึ่งผู้สูงอายุและก็วัยอื่นๆในสังคมค่ะวัยต่างๆที่จะเข้ามา ร่วมการ เรียนรู้ร่วมกันนะคะผ่านกิจกรรมต่างๆค่ะเช่นกิจกรรมการทำอาหารนะคะกิจกรรมการ ประดิษฐ์นะคะกิจกรรมงานฝีมือต่างๆค่ะแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะมีโครงการหนึ่งนะคะใน ที่จะดำเนินงานเพื่อส่งเสริมภาวะสูงวัยสำหรับผู้สูงอายุโดยใช้โปรแกรมเสริมกิจกรรมการคิดการอ่านนะคะซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะมีการ เพิ่มโอกาสในการพูดคุยระหว่างผู้สูงอายุด้วยกันนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีเพื่อนนะคะลดการแยกตัวจากสังคมในขณะเดียวกันก็เป็นการพูดคุยเพื่อที่จะทำความเข้าใจนะคะแล้วก็สร้างทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิตค่ะ ในประเทศอังกฤษนะคะมีการดำเนินโครงการหนึ่งค่ะมีลักษณะของการนำแนวคิดในการค้นหาผู้สูงอายุที่อยู่ในชนบทซึ่งจะเป็นผู้สูงอายุที่อาจจะแยกตัวจากสังคมนะคะให้ค่อยๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกับศูนย์นะคะโดยจะมีพี่เลี้ยงช่วย ในประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมีโครงการหนึ่งค่ะที่นำเสนอแนวคิดในการค้นหาผู้สูงอายุ ซึ่งอาจจะอยู่ในชนบทที่แยกตัวออกจากสังคมนะคะ ให้ค่อยๆกลับเข้ามามีสังคมมากขึ้น โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นโดยศูนย์ โดยจะมีพี่เลี้ยงนะคะ เป็นผู้ที่ช่วยจัดการและสนับสนุนในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ในประเทศอังกฤษนะคะ จะมีกิจกรรมหนึ่งค่ะ เป็นการนำเสนอแนวคิดในการค้นหาผู้สูงอายุ ซึ่งอาจจะอยู่ในชนบท ซึ่งแยกตัวออกจากสังคมนะคะ ให้ค่อยๆกลับเข้ามามีสังคม โดยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการขึ้นโดยศูนย์ส่งเสริมผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะของพี่เลี้ยงที่จะช่วยจัดการ และก็สนับสนุนในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ สำหรับในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีกิจกรรมหนึ่งค่ะ เป็นโปรแกรมกลุ่มเพื่อนที่ให้ความสำคัญต่อการสร้างมิตรภาพหรือสุขภาวะในผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหญิงสูงวัยนะคะ เป็นการนำเสนอ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จะมีโปรแกรมกลุ่มเพื่อนนะคะ เป็นการแสดงความสำคัญต่อมิตรภาพของสุขภาวะในผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหญิงสูงวัยนะคะ โครงการดังกล่าวให้ความสำคัญในการเผยแพร่เพื่อเพิ่มการสนับสนุนทางสังคม แล้วก็ลดความโดดเดี่ยว แล้วก็ภาวะซึมเศร้า หลักๆก็คือลดการแยกตัวออกจากสังคมของผู้สูงอายุนะคะ ให้ผู้สูงอายุได้กลับเข้ามามีส่วนร่วมกับสังคมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับนักศึกษานะคะที่สนใจจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านสุขภาพจิตของผู้สูงอายุนะคะ สามารถศึกษาได้จากเอกสารประกอบการเรียนนะคะ แล้วก็แหล่งการเรียนรู้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นแหล่งการเรียนรู้ของกรมสุขภาพจิตนะคะ ในแหล่งการเรียนรู้นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของคลังสุขภาพจิตนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีแหล่งการเรียนรู้ที่น่าสนใจหลากหลายรูปแบบนะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิดีโอในการที่จะทำความเข้าใจ การสูงวัยนะคะ ทั้งด้านร่างกาย การเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดและจิตใจค่ะ หรือแม้กระทั่งเรื่อง การมี ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การฝึกอบรมในการดูแลทางด้านสังคมจิตใจสำหรับผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังนะคะสำหรับนักศึกษานะคะที่สนใจจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านผู้สูงอายุที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตของผู้สูงอายุนะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารประกอบการเรียนค่ะ และแหล่งการเรียนรู้ที่น่าสนใจหลากหลายมากนะคะ เช่นแหล่งการเรียนรู้ของคลังสุขภาพจิตกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งในเว็บไซต์นี้นะคะ จะมี องค์ความรู้มากมายค่ะ เกี่ยวกับการทำความเข้าใจในการพัฒนาของสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เช่นเอกสารต่างๆดังนี้ค่ะ คู่มือการฝึกอบรมการดูแลด้านสังคมจิตใจสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะเป็นผู้สูงอายุที่ป่วยเรื้อรังหรือติดเตียงติดบ้านนะคะหรือ แนวทางการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตสำหรับผู้สูงอายุค่ะ สำหรับนักศึกษานะคะที่สนใจจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะสามารถศึกษาได้จากเอกสารประกอบการสอนนะคะแล้วก็ข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญจากแหล่งการเรียนรู้ของกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งมีสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจนะคะ ในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็บทความต่างๆน่ารู้นะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ